ไปใช่นะ นอนบ่ลูกไปใช่ไป ไปไปเข้าห้องไป เก่งเด้นี่ นะลูกใคร ใคร <laughs> ชงอ่ะใครเออยำหนีมือบ่บ่อะ ทูจ้าเลยลูก ทูจ้า เจนเลยเจน เจนเลย คน คนลูกคนมันเบิ่งไก่ สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ หาทุ่มเลย โอ้ย ยังมานอนอะไรมาลูกหลานอะไรไก่ลูกอะไรไก่เนี่ย เบิ่งไก่เบิ่งหมาเบิ่งแมว เบิ่งเพลงเพลงหากะยาเพลงผ่อนเพลงเต้นเพลงหากะยามาเบิ่งไก่เหมือนเบิ่งไก่เบิ่งหมาเมื่อกี้นี่ อ่าได้อีกแล้ว ฮะ ว่ะ เห็นมั้ยลูกนั่นมาเลยค่ะ มันต่อตาเลย อาชูจ้า สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงที่หักแพงเด้อป้าลุงน้าอาเด้อ มาเบิ่งช่องแม่บายนี่เด้อจ้ะ เบิ่งอาชีพเลี้ยงไก่บ่ลูกจะสิเลี้ยงไก่บ่ให้บอกให้พ่อเตียงซื้อไก่มาเลี้ยงบ่ลูกบ่ โอ้ บอกพ่อเด้อพ่อเตียงไปซ่อมรถอยู่แม่พี่น้องเนาะลูกสาวก็ รอพ่ออยู่นี่นะยังมานอนอยู่รอพ่อบ่ลูกบ่ เมื่อกี้นี่พ่อพ่อหาพ่อโทรมาว่ายังทันได้มาซ่อมรถอยู่เด้อว่าหม่องมันปิดท้ายเพิ่นนะมันเพเนาะเพิ่นก็เลยไปสอบ ก็เลยมาเลิกแน่วันนี้หาทุ่มแล้วยังบ่ได้มา อืมไก่บ้านบ้านเลยนี่นี่ น้องเจน เบิ่งไก่เบิ่งหมาเบิ่งแมวคนน้อยๆนี่ ให้อีนี่ว่าบ่จบเนาะ พอโทรมาก็ให้อยากออกมาเนาะ คิดว่าพอเพิ่นมา เห็นบ่ลูกไก่น่ะเห็นบ่ เจนได้เบิ่งเด้อแม่เบิ่งให้เบิ่งตัวใดตัวใหม่เนาะ เอาเบิ่งเด้อ เบิ่งตัวใดก็อีหลายสิเบิ่งตัวใดก็อ้าตะปาก อ่ะตัวมืออะไรมาได้หรอก ตัวมืออ่านกอไก่บ่นี่อ่านบ่กอไก่นี่เบิ่งกับกะบ่คือเบิ่งไก่บ่ อ๋อนี่น่ะดูไก่เจี๊ยบเจี๊ยบนี่ ได้เจน ป้าเป็ดน้อยนี่ดกเบิ่งดูนี่ เจ็ด ป้าดกะ เป็ดน้อยบ่คือห่านนะเป็ดนะเนาะ โอ้คากดีนี่ ป้าดผู้เป็นโอ้ เห็นบ่ลูกมาพี่เบิ่งพี่เบิ่งนะแม่พี่มามันลายตามมา มึงแน่คอสิฮักเลยหาเงินเบิ่งนะ พี่มานั่งพี่ลูกมานั่งนะแม่พี่ นี่มาเลยเป็ดกับกาบอะไรเจ๊ป้าด มึงนี่พูดนะ คักที่นี่เอาดูวะ เอาอยู่นะ ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนเห็นบอลมาแล้ววู้ วู้ คักแท้นี่แผ่นดินตุละนาตุได้ตานี่ ทูจ้านี่ลูกทูจ้าจ้าก่อน จ้าก่อน จ้า สบายดีเออเก่งดีนี่โอ้เก่งเก่งเก่งนะพี่พี่เดี๋ยวเบิ่งนี่พี่เดี๋ยวมาเลยพี่โอ้ไปไปเบิ่งไปไป ทูจ้าอาทูจ้าเก่งนี่เก่งเก่ง อ่าสบายดีมันยังคอคอคือแดงแท้ลูก สบายดีเจนนี่ก็นอนเด้อคุณนะส่งมาได้ใส่ มันจะเพิดตัวแน่นตัวแน่นอยู่บู๊แน่ลูกในกลับกลับนะป้าลายตา ลายแท้ลายว่าแท้ คักกะดีนี่เนาะ จะว่าจี้ใช่จะว่าพิษไปจากนี่เนาะทายยังกับมันจะพิษเดี๋ยวนี้ค่ะ โอ้เจนไปอัน มือเพิ่นยิกจมูกเลือดออกเลยกินนี่เล็บเพิ่นยาวบริตัดเล็บให้เพิ่น มาพี่เด้อมาพี่ มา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 นี่นะนะจะได้พอมาแล้วค่ะ ให้พอเลยลูก เอ้ยเขานอนแต่สองทุ่มสามทุ่มผู้เอ้ยนอนจะม่อยอยู่นอนแล้วป่านนี่ อ๋อดิโต บ่เฮ็ดการบ้านบ่เฮ็ดซ้ำมื้อนี้เขานอนแหละ บ่เฮ็ด เอ บี ซี เขียนเพิ่มเติมเขียนเลขเลย อันนี้เป็นเขียนเลขห้ามื้อนี้เนาะเขียนเลขห้ากับ อ่านับสีว่ะ ป้าแต่ฝนตกมา มันยามฝนคือสิมันอ้าเฮือนเพิ่นได้เนาะเฮือนอันเป็ดเด้อนี่ เห็นบ่ลูกเป็ดน่ะเห็นบ่เห็นบ่เป็ดน้อยน่ะแต่เพลงแท้อ้า อุ๊ยหลายเด้นี่หลายร้อยหลายพันนี่ดีนี่ พอดีเลี้ยงเลยซ้ำนี่เนาะพี่น้องเอ้ย อยากเบิ่งเป็ดอู้เจนเจนใหญ่นะหันเจน เห็นบ่ลูกเป็ดใหญ่นะ เห็นบ่ใหญ่เลยนะบางนี้พูดมันไปแล้วกาบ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 นะ ที่เด้อ อู้ใหญ่ไว้แท้ ปีกบัวเลย อาหารไปได้เนาะ โอ้โอ้ปอด สบายดีเด้อลูกจ้า อาตุจ้าเก่งแท้นี่อู้เก่งดีหันมาพี่เด้อวะจ้ากะหันมาหาแม่เนี่ย อ่ะเด้อเด้อแม่สิบอกเด้อ จ้าอู้เก่งดีนี่ อู้เก่งเก่งเก่ง เฮ้ยจ้าเก่ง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 เฮ้ย เฮ้ย คนน้อยนอนดึกแท้นี่ นอนดึกบางเทื่อป้าเตื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็ตีสองตีหนึ่งตีสองได้นอน ให้นอนไว้อยู่บัดพ่อ อันเพิ่นนอนเว้นอย่างสิเนาะแต่ช่วงก่อนๆค่ะหกโมงเจ็ดโมงนอนแล้วนอนน่ะคือนอนยาวเลย อันนี้นอนค่ำก็ตื่นมา คือเก่า นอนทุ่มหนึ่ง ตื่นมา สองทุ่มครึ่งสิ นอนสามสิบนาทีอย่างนี้ เดี๋ยวนอนชั่วโมงบ่ฮอดชั่วโมงครับเจ้านายก็ประมาณสามสิบนาทียี่สิบนาที ตื่นมาก็ยาวเลยได้ป่านนี้ แต่ก่อนพูดเพิ่นนอนน่ะสองทุ่มอันทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนาะ เพิ่นนอนแล้วนอนน่ะคือนอนยาวบ่ต้องตื่นเลยนี่ตื่นนอนแล้วก็ตื่นมานี่ลุกน่ะเจ๊เจ๊นุกมาเลยลุกมาพี่พี่บ่ดีนะ นั่นนะบ่ได้ชูมา เอาเบิ่งนกเอาไปเปิดนกให้เบิ่งอ่ะเด้อเด้อนกเด้ออ่ะนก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 มาเลยไก่มาเลยเห็นไหม เห็นไหม ฮัน เห็นไหมลูก ถ้า เอ บี ซี นะ เอ บี ซี กินนี่ได้ไปแล้วบ่ เอ บี ซี นะ นะเบิ่งดิงเจี๊ยกเจี๊ยก ไว้แล้วไว้เบิ่งนี่ไอายเลี้ยงไก่นะไว้ นั่นเห็นไหมลูก อืม ตัวใหญ่ๆเลยนี่ อ้าแต่ปะเพิ่นได้ไก่ ไก่ก็ไก่เจี๊ยกเจี๊ยก ไก่เจี๊ยกเจี๊ยก อืมแต่เพลงนะบาทนี่จีเนอะ มีเสียงเพลงน้ำได้บาทนี่ เอากเอากลับแล้วเนาะ โอ้ยสิชูนะมาเนี่ยมาเอาพอแล้ว ปาปู กลับลูกกลับลูก พอเตียงสิมากินข้าวอยู่เฮือนบ่เนาะ แต่ตอนแรกเพิ่นก็ถามเพิ่นแล้วเนาะว่าเพิ่นสิพาน้องแม่กินข้าวอยู่ข้างนอกว่าเนาะ เอากว่าขึ้นเองนะบางตกเด้อ บางตกตุ้ยเด้อจ๊ะอ่านอนบ่ นอนมอมอบ่ลูกบ่อ่ามอมอมอฉันมอลูก เนี่ยเนี่ยเอ้าเอ้าเป็ดบ่สิเป็นเป็ดบ่ลูกบ่ ตกเด้อ เที่ยวปีนขึ้นปีนลงเนี่ยยันแต่ระวังเพิ่นตก เพิ่นจักใครแต่ว่าเพิ่นจักวิธีลงวิธีขึ้น บ่เฮ็ดเด้อขากล้องพอหั่นเด้อ จักหน่อยก็ได้ย้ายโซฟาเด้นี่เพิ่นย้ายจักหน่อยนี่ ยันเพิ่นดื้อยันเพิ่น ดึงที่วงที่วียันจกปักจกหยังเนาะ แต่นี่เพิ่นอยากมือจองขึ้นเทิงหัว มาแม่มา มาลงมา ว่าไงหลังเด้อ นอนที่ว่านอนนะกรึบไปกรึบมานะ ว่าสินอนแต่เว้นนอนเพิ่นเนาะ นอนดึกนอนเพิ่นคู่มื้อ ยังนอนก็บ่ได้นอนทางแม่ คุมตาลำบ่ได้เจนเอ้ย นอนดึกก็ตื่นมาเทื่อยามมื้อเช้าตื่นมาก็เมื่อยปวดแบบคือเราสิเป็นไข้นะพี่น้องแบบ มึนชา มึนชาแบบตามมือตามอ่าแข้งขานี่พี่น้องเคยเป็นบ่เนาะ เป็นน้ำอาการนอนดึกบ่หรือว่าเป็นน้ำหยังกับผู้เนาะ ก็ปวดนะปวดมึนหยวดหยวดนะยามมื้อเช้าตื่นมานะ จันเป็นน้ำหยังเนาะชื่ออันหยังแคลเซียมบ่ดีบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ แล้วก็ฟันก็เริ่มผุอิหยังซี้นะ คือว่าแปรงทุกมื้อทุกมื้อ <laughs> ฟันก็เริ่มผุ ขาดแคลเซียม แต่ก่อนตอนคลอดนั่นน้องบิวน้องบิวตี้เนาะใจเพิ่นสิชื่ออัน แคลเซียมมากินหั้นนะแต่ตอนนี้อ่าบ่ได้กินแคลเซียมแต่เฮิงเลยเนาะ ส่วนใดบ่เตียงชื่อว่ามักเป็นพวกนมจืดพวกแคลเซียมพวกอะหยังนะพวกแบบนมเอ็นดงเอ็นดีนมาไว้ให้กิน ให้กินประจำเราก็เห็นถึงผลอยู่นะพี่น้องคือเราหยุดกินมันก็แคลเซียมเราเบิดเนาะกระดูกกระเดี่ยวก็อ่อนเมื่อยไป มาเลยมา อยากนอนบ่ลูกพอนั่นมาแท้นี่ เฮ็ดหยังก็คือว่าเมื่อยง่ายเลยนี่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบยกของหนักอิหยังก็แบบมันปวดปวดเอวนะปวดเอวเนาะ ปวดแบบจุยจุยนะ คือปวดลูกเฮามันสิโยดนะขอโทษขออภัยหลายเนาะ บางเทื่อนะแบบซักผ้าแบบ เทน้ำในกระชงกระซ้ำหนักๆอะไรอย่างอะ แล้วพอมานอนก็ปวดได้บัดตกเลยลูกคอย หันก้นลงลูกหันก้นลงคอยเด้อโอ้ย ลงมารุมหน่อยเบิ่งไงลงมา แต่สิตกตุยได้ลูก เอาผ่านะ แน่แน่เอ้ยยิ้มมีเฮ้ยเฮ้ย อู้ อู้ อุ๊ย พอดีเนอะ นิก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 เทดิงพอมันเลย อืม อืม นกเห็นบ่นกนะ นอนบ่หรอกนอนบ่ บ่ได้จะเป็นหัวจะนอนไหมจะไปอาบน้ำแล้วบัดนี้เราว่ารอพ่อมาพุ่นแหละเจ้าบ่นอนกันเลย น้ำก็ท่านได้อาบเนาะตอนได้ว่าไผเพิ่นนอนแล้วจะไปอาบน้ำอะ ตอนเว้นพุ่นน่ะตอนหาหกโมงหดบ่ได้ไปอาบบัดนี้ตั้งตอนเออดีอาเงินอยู่ ถ้าอาเงินเออดีอยู่เพิ่นอยู่หยังก็ เอาถ่านเอาไม่ตู้ก็เราพาบิวลี่เข้าห้อง ที่เขาเอื้อยออกมา ตกได้ลูกหัวซักนะฮะ คอยลงโอเค คอยเด้อเด้อคอยเด้อยันหัวแตกตุยเด้อ ไปนอนบ่บ่ไปนอนเหมาะบ่ อืมเห็นมีหมดไปแล้วกดออกไปให้แม่มา ขอแน่ลูกขอแน่ ขอแน่ มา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 ไม่ขอแน่ ขอแน่ขอแน่ขอแน่ อู้เก่งดีนี่ไม่ไม่ไม่กดให้มา กด ขอบใจ ขอบใจเด้อ เออเออว่าใช่ เลยลูก ตาแม่สิเมื่อเมื่อคืนนะเจเอ้ยปวดแล้วก็สายตานี่โอ้ เริ่มสายตาบดีแล้วพี่น้องเอ้ย เวลาออกแดดนี่เวลาออกแดดแล้วเขาห่มเนาะ มืดมัวไปเบิด กับคือกันตอนนี้เลยนี่เห็นแสงพื้นแสงไฟนี่ ต้องดีเบิ่ง แล้วก็ต้องยองยองหน่วยตาก่อนเราจึงได้เบิ่งเนาะว่าเป็นไผ ยังแจ้งแจ้งนะ มันมัวฟังไปเบิด ก็สิกินยาตัวใดเนาะบำรุงสายตา กับยาเขานอนดึก ไปมานี่เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อน้ำต้มไหมนะ นี่ นี่ เอามาคันหัวงอกงอกเลย มาคันหัวงอกงอกงอกเลย น่ะบอกเอา หันมาเลยปีกปีกปีกเอาพ่อเอาพ่อ ยืมดีบู๊ยอมใจเจ้าเด้เจนเลย เอาไปนอนลงไปนอนลง นอนลงไป เอาพ่อมานี่ โอ้ยต่อยปากจะคอไปเอาเอาติ้งติ้งติ้ง ติ้ง ติ้งนะ ปิ๊กปูนปูน แล้ววันนี้แหละ น้องเจนี่นอนแล้วก็ตื่นช่วยบัดนี้ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อเลยเนาะ เมื่อยนะพ่อแม่พี่น้องเลย ลุกมาแต่งตัวน้องบิวก็แล้วแต่เนาะ เมื่อใดตื่นเช้าก็ได้แต่งตัวให้เพิ่น เมื่อใดตื่นช่วยก็แม่ทั้งแม่ตู้เพราะว่า มีตู้ประตูเนาะ หาเงินเอื้อยดีเนาะตอนนี้ จากนั้นเอื้อยดีก็ไปโรงเรียนแล้วปลาลูกเนาะจากนั้นเปิดเทอมนี่ วันที่สองห้าบ่ หรือว่าวันที่ หนึ่งบ่หรือว่าจังใดเนาะ เบอร์นี่ก็เป็นบ้านแม่แน่นี่แม่นอยู่บ่ป้าลุงเอ้ย วันที่สิบสอง วันแม่บ่เจนบ่เจนจะเอาหยังให้แม่น่ะ หืม อ่าจะป้าปาก็ให้ซื้อชุดก็ยังบ่ได้ซื้ออยู่ป้าไปเนาะ ว่างๆก่อนเด้อเพราะว่าสั่งในเฟซได้สั่งเพจใดก็ถามเขามันมัน มันบ่มีนะมันบ่มีแบบเป็นคู่กันนะ แบบสีคือกัน บางเทื่อเฮาสั่งเอาอย่างหน่อยเอาเฮาสั่งแบบอ่าน้องบิวตี้ใส่เบอร์แปดเนาะเบอร์แปดบ่หรือว่าร้อยสามสิบไปนะ บางเทื่ออันน้องบิวมีบางชุดนะนะ ว่าน้องเจนบ่มีอย่างสินะน้องน้องเจนประมาณเบอร์สองเบอร์สามบ่รู้จังใดนี่แหละ สิบโลถึงสิบเอ็ดโลสั่งเผื่อไว้นะ แบบเพราะอันน้องเจนมีเอ้ยบิวบ่มีนะอยากได้เป็นคู่นะ ก็เลยยากเนาะเดี๋ยวชี ไปเลาะเบิ่งในตลาดเนาะตลาดก็ขายงามคือกันนะนะ มีแต่ชุดงามๆเลย ก็สิไปเบิ่งนี่ถ้าสั่งบ่ได้ก็สิซื้อในตลาดเอาเนาะให้น้องบิวน้องเจนนี่ ทางป้าป่าเพิ่นฝากเงินมาให้หลานสองคนไปซื้อชุดมาใส่เนาะ อยากให้หลานซื้อชุดสองอ่าใส่คือกัน ใส่คู่กันหั้นนะ ต้องขอบมุกขอบใจป้าป่าเนาะขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคน ผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะ ที่เอ็นดูลูกหลาน ฝากน้องเจนนี่นี่เด้อป้าลุงเด้อจะฝากเลี้ยงน้ำนี่เด้อนี่เด้อ ฝากเข้ามาเบิ่งซ่องแม่ใบพอเตียงนี่เด้อค่ะ ให้ป้าลุงเลี้ยงซอยได้นี่ถ้าวิป้าลุงก็คือสิ อันนั้นได้นี่เนาะ น้องบิวกับป้าลุงเลี้ยงซอยได้นี่ สี่ปีห้าปีเลยสี่ปีเลยเนาะ น้องบิว ทางป้าลุงเพิ่นเขาว่าเบิ่งคลิปเนาะแล้วก็เอาก็ได้ยอดวิวแล้วก็มีเงินเดือน ซื้อนมให้ลูกสาวนี่เด้ป้าลุงเลยเนาะ พอได้ขาย ขายอยู่ขายกินในครอบในครัว คือใส่เพิ่นกระถ่ายกับบ่ค่อยได้ได้ดอกพ่อพี่น้องในเดือนละร้อยก็ยังบ่ อยากได้เนาะบางเทื่อสองเดือนออกเทื่อนึงซับเงินเดือนก็ได้ บางเทื่อได้มื้อได้สองเดือนห้าเดือนจังซี่ บางเทื่อเดือนนึงได้ห้าหกสิบเดือนนี่ เจ็ดแปดสิบเดือนร้อยเดือนจังซี่มันก็ ถ้าว่าเติมเน็ตนี่แม่นบ่คุ้มเลย ถ้าเติมมือต่อมือเนาะนี่ดีแต่ว่าเตียงมาติด ไวไฟ ให้ สาม สามสิบพันต่อคลิปหนึ่งเนาะ บางเทื่อสิบสิบพันต่อคลิปหนึ่งบางเทื่อก็บ่ได้ซับ ถ้าไปทางบ้านบ้านทางไกลเอ้ยนอนนะมันอีกนอนนะ ทางอื่นบางเทื่อแบบนี้มันซ่ามันหยังก็เฮ็ดมุนติ้วติ้วอย่างนั้นแหละนอนบ่ลูกบ่วันนี้นอนบ่ แม่ก็อยากนอนเด้ไปนอนปั๊มน้ำปลา เอ้าเฮ้ยนี่ บ่ เฮ้ยตามันมุนนิดหน่อยนี่ เอ้า เฮ้ยตามันมุนนิดหน่อยนี่ <laughs> ช่าง นี่ผักปลาดุงเลี้ยงนี่เด้อนี่ปลาดุงเลี้ยงหาก็ได้ปีหนึ่งแล้วนี่ กินนมกะ อ่า ยังก็ ถุงหนึ่งบ่ฮอดอาทิตย์ซับ นมส่ง จากนั้นมาฮอดปีสองปีสิเปลี่ยนนมกล่องให้เพิ่นบาดนี่ กินกล่องเอาบ่รู้เต้าแล้วเด้อ น่าดื้อมาที่นี่มา กดไปที่มันสิตายให้มีแต่แนวสมกับสมซ้ำโอ้ย หน้าจอกล้องมันจรก็ตาย ได้ซ่อมนะก็เนาะเครื่องปั้นก็ซ่อมเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยเข้าสองอาทิตย์เลยยังบ่แล้ว เดี๋ยวไปถามเพิ่นว่าเครื่องเครื่องมันบ่พอเนาะเพิ่นสั่งเครื่องอยู่ประมาณอีกครึ่งเดือน จังสิได้ ว่าไปสิรอไว้เสื้อผ้ามันสิบ่ท่วมหัวหรือบ่เนาะแต่ตอนนี้มันก็ซ้ำกองภูเขาเลย แต่วันนี้ เอ่อ คือสิหนักเติบเด้อพี่น้องเนาะ ว่าง่ายคือสับคนกับแถวอันห้องหมออันแถวซิโนนี่เอาบ่ได้แล้วนะคลินิกคลินิกนี่เอาบ่ได้ ต้องส่งลงห้องหมอแขงอย่างเดียวบ่จิ ส่งห้องห้องหมอแขงต้องใช้ออกซิห้องหมอแขง <laughs> เอ้ยตายตายเครื่องปั่นตาย มัน มัน ปั่นในน้ำบ่น้ำบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย มันบ่อย่างมันบ่เปล่งน้ำให้เฮานะ มันกำลังอืดอืดอยู่หั่นแหละเนาะ แล้วพอไปซ่อมเพิ่นว่า อิหยังก็ไดน้ำตายบ่ไดน้ำก็เครื่องปั่นน่ะตายเนาะ แล้ววันนี้มาเพิ่นมากเพิ่นหยังเฮ็ดแต่เสะอยู่ไปยามใดก็จบแล้วล่ะบ่บ่แล้ว แล้วล่ะบ่บ่แล้ว เห็นบ่ลูกกัดคอเด้มานั่งอยู่พี่แม่พานางพุ่นมานั่งแม่ก็มานำเลยยันจะตก ซื้อใหม่ก็แพงเด้เครื่องปั่นกันเนาะพี่น้องเอ้ย ไปซ่อมก็จะว่าแพงคือกันไปจักเนาะจะไปซ่อมเบิดหลายกว่าซื้อใหม่อีกบ่แพงเด้ ตอนรอบแรกอันมีหยังก็เครื่องปั่น ปั่นบ่ได้จักเทื่อหั่นนะ แล้วถามเพิ่นว่ามันเป็นหยังเพิ่นว่าอันอิหยังก็น็อต น็อตมันหลุดเนาะแล้วก็เจ้าตั้งบ่เที่ยงแล้วว่าตั้งบ่แน่น ซัก ซักแล้วก็สิแล้วก็บ่แล้วนะ ประมาณแปดเก้านาทีก็หมุนช้าช้าช้าแล้วก็ ปึกมาเทน้ำ ยี่สิบปลายนาทีเทน้ำไม่ปั่นไม่เนาะโอ้ตอนนั้น ปั่นผ้าผืนเดียวเบิดมือบ่แล้ว รองเท้าบิดน้ำออกมาตากหมด อันเครื่องปั่น รอบแรกโดตกเลยโดรอบแรกอันเบิดเงินห้าร้อยบ่เบิดเงินห้าร้อยเนาะไปสอบค่าอยู่ห้าร้อย มันหาหกพันน่ะตายละเจ๊เลย ไม่ชิมันตาบ่ขึ้นเด้อนี่ เจ้ายังตาใสมองอยู่ อืมเสื้อผ้าเจนก็เยอะเสื้อผ้าเจนก็ซักมือบ่ดอก มื้อนั้นดีแต่ทางเงินอื้อดีเพิ่นซักให้เนาะ ซักเสื้อผ้าอื้อบิวซักเสื้อผ้าเจนนี่ ตื่นมาแล้วโอ้เรียบร้อยเลยเอ้ยบิวกับอาเงิน ตอนแรกบอกบิวเอ้ยว่ามื้ออื่นไปโรงเรียนนะลูกซักผ้ามากับกระเป๋านักเรียนเด้อ ชวนเอาเงินไปซักว่าซักสองอย่างนี่ก็ยากว่ะ ตื่นมาแล้วบิวว่าให้ซักแม่อันเนี้ยก็ ซักซักซัก ซักเบิดนี่ ห้ามเอาเงินซักผ้าซอยบิวแน่ ได้ยินเสียงมัน อ่าไปเลยฮะมุนยุบไปเลยฮะ ไปแล้วลูกไปใช่นะเสียงก็แหบแบบนี้ ไปใช้ไปใช้นอนบ่บ่ ป้าป้าป้า เที่ยงคืนเนี่ยโอ้พอจังบ่ได้บ่ ไปใช้นะ นอนบ่ลูกไปใช่ไป ไปไปเข้าห้องไป ไปลูกบ่เฮ็ดนะบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดของเอื้อยนี่เนินเอาเอาเอาเข้าห้องนี่เอามาอยู่ไป ไปลูกไปไขประตูไขประตู ไขประตูไขประตูเก่งเด้นี่ เก่งเด้นี่ มาลูกไข ไข <laughs> ชง ไขเออยำหนีมือบ่บ่อ่ะ ลุกเอาเลยลุกเอาลูกลุกยืน ลุกยืน ลุกไว้ เอาแม่ตีนในลายตีนมันสิยันเขาเบิ่ง ลุกก่อน ลุกยืนลุกยืน อ้าวเข้าไปเลยบัดนี้เข้าไปแล้ว เข้าไปนี่กระเป๋ากระเป๋าพ่อเพิ่นนี่นี่ก็ได้ จักกระเป๋า อุปกรณ์ของเพิ่น อู้อู้สิหนีบมือจ้ะไปไปนี่บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องจับมันย่าง ย่างจ้ะไป ไปไปไม่ใช่ออกไปอย่าเฮ็ดมันสิหนีบมือ ไป อืม ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยใช้แมมอยู่ใช้แมมนะ ใช้แมมเลย โอ้ แมมผู้ลูกมันผ่าผู้ มันผ่ามันผ่ามันผ่า โอ้ไม่คงไม่แขนเพิ่นดินจักคือจักยา น้องน้องมานี่ พอมาจากเทื่อติลูกอุ้ยหาทุ่มครึ่งเลย นอนน้องเนาะ นอนเนาะ มาไม่ไม่มามันจะแทงมาแทงขามา มาลูก โอเคสับปะรุงเนาะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อให้เจนี่นอนก่อน นอนรุมบ่คือนอนเทิงโด นอนรุมนอนจังบ่ถึกแอเนาะ นอนเทิงมาถึกแอเป็นหวัดยังบ่เช้าอยู่ ให้กับไข้แน่กินยา ให้พอนอนเทิงผู้เดียวเนาะนอนรุมสองคนเนาะ ไอวิวกับบ่นอนแต่เก่าไอวิวนอนน้ำพี่น้องเอ้ย จะนอนรุมมันง่ายเพราะยันนอนเทิงเลยยัน เพิ่นตกเพิ่นหยังแน่ เอาบ๊ายบายละสบายดีสบายดีกันสบายดี สบายดีอย่าเฮ็ดแกกันย่อขึ้นมาอย่างสบายดี ตุจ้าโอ้กิ่งไปกิ่งมาบัดนี้สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ